สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2565 กศน.อำเภอดอนจาน ภายใต้การนำของนางภารดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศน.อำเภอดอนจาน สรุปงบประมาณการเบิกจ่ายประจำเดือนกรกฎาคม 2565 คิดเป็น 99.07% งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 11-12 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน ดำเนินการสอบวัดผลกลางภาคเรียนประจำภาคเรียนที่ 1 2565 ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง กศน.อำเภอดอนจานพร้อมด้วยบุคลากร จัดโครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NNET สำหรับนักศึกษากศน.อำเภอดอนจาน ระหว่างวันที่ 21 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2565 งานการศึกษาต่อเนื่อง งานการศึกษาทักษะชีวิต วันที่ 7 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุ สูงค่าสูงวัยใส่ใจสุขภาพ ณ กศน.ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ งานพัฒนาสังคมและชุมชน วันที่ 6 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน กิจกรรมเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรการรณรงค์และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน ณ อ่างเก็บน้ำห้วยแกง ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ งานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ 8 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล ณ แหล่งเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล ตำบลม่วงนา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ เป้าหมาย 15 คน ผู้เข้าร่วมโครงการ 18 คน คิดเป็น 120% งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอดอนจาน ร่วมกับห้องสมุดประชาชน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ทั้ง 5 ตำบล งานนโยบายและจุดเน้นกศน.วันที่ 1 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป้าหมาย 200 คน ผู้เข้าร่วมโครงการ 210 คน คิดเป็น 105% ณ กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่ง งานภาคีเครือข่าย วันที่ 5 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบหมายนางกาญจนาปรีจำรัส เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการบริหารงานอำเภอแบบบูรณาการ และคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลดอนจาน วันที่ 7 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลดงพยุง ร่วมงานสืบสานประเพณีวิถีชาวนาไทยดอนจาน กิจกรรมลงแขกดำนา ประจำปี 2565 ณ แปลงนานายไพศิษฐ์ วงอินอยู่ บ้านดงอุดม หมู่ที่ 12 ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 8 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน ร่วมดำเนินโครงการหมู่บ้านชุมชนคนดีศรีกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ 2565 พร้อมด้วยจัดนิทรรศการตัวชี้วัดด้านความรู้คู่คุณธรรมในการประเมินพิจารณาคัดเลือก ณ วัดมณีนพรัตน์ หมู่ที่ 4 บ้านกุดครอง ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 19 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบหมายนางกาญจนาปรีจำรัส พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอดอนจาน นำนักศึกษาเข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ สนามกีฬาจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 19 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจานเข้าร่วมประชุมสนับสนุนและติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดกาฬสินธุ์ ณ ห้องประชุมดอกจานที่ว่าการอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 21 กรกฎาคม คณะครูกศน.ตำบลดอนจานเข้าร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันธรรมสวนะประจำปี 2565 ณ วัดบูรพาด่านแต้ ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 21 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน มอบหมายให้ครูกศน.ตำบลดงพยุงเข้าร่วมการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2565 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อคัดเลือกวิสาหกิจชุมชนที่มีการบริหารจัดการที่ดีมีแนวโน้มในการพัฒนาที่ยั่งยืนเป็นตัวอย่างหรือต้นแบบเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ณ ศาลาประชาคมหมู่ที่ 5 บ้านหัวกุดิน ตำบลดงพยุง อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 2 กรกฎาคม กศน.อำเภอดอนจาน ร่วมงานเสวนาออนไลน์ในหัวข้อยกระดับการศึกษาได้อย่างไร การเสวนาผ่านระบบซูมคอมมิตติ้ง กศน.อำเภอดอนจาน ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดคำขวัญในการประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนวาระดอนจานอำเภอสะอาด 2565 กศน.อำเภอดอนจาน จัดโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยประจำตำบล ณ หอประชุมกศน.อำเภอดอนจาน